Late one night, Mia found a strange old book in her attic. It had no title, just a golden key on the cover. Inside, the pages were blank. Mia touched the key drawing. Suddenly, the pages filled with words, but they disappeared quickly. Mia was puzzled. What did the words say? Each night, Mia tried to read the secret words. The book was a mystery she loved trying to solve. It was her own magic adventure.
กลางดึกคืนหนึ่ง มีอาพบหนังสือเก่าแปลกๆ ในห้องใต้หลังคาของเธอ หนังสือไม่มีชื่อเรื่อง มีเพียงกุญแจสีทองบนหน้าปก ข้างในหน้ากระดาษว่างเปล่า มีอาแตะรูปกุญแจ ทันใดนั้นหน้าต่างๆ ก็เต็มไปด้วยคำต่างๆ แต่ก็หายไปอย่างรวดเร็ว มีอารู้สึกงุนงง คำต่างๆ เหล่านี้บอกว่าอะไร ทุกคืนทุกคืน มีอาจึงพยายามอ่านคำศัพท์ลับนี้ หนังสือเล่มนี้เป็นปริศนาที่เธอชอบที่จะพยายามแก้ปริศนาให้ได้ มันเป็นการผจญภัยอันแสนวิเศษของเธอเอง